สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฝนยกซดThailand นะคะ วันนี้ฝนมีแกงหน่อไม้ดองจ้ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่จ้ะ แบบเยอะๆเลยค่ะ โห เยอะมากค่ะ เป็นกะละมังเลยวันนี้ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะจ๊ะ <coughs> แล้วก็กินกับข้าวสวยจ้ะ นึกอยากแกงหน่อไม้ดอง <coughs> มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ เมนูนี้แม่เฮ็ดแซ่บขนาดจ้ะ บ่ได้ไปหาแม่ก็เลยแกงเอง ฮ้อนๆเลยจ้ะ แกงฮอดจะแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ แกงใส่ไก่จ้ะ หน่อไม้ส้มอ่อนๆจ้ะ มักคักจ้ะเมนูนี้ ฮ้อนจ้ะ แบบควันห่วยๆเลย หิวข้าวจ้ะ แกงฮอดจะแล้ว เมนูอีสานเฮา แกงหน่อไม้ดองเพิ่นว่าใส่ไก่เพิ่นว่า <coughs> หน่อไม้ดองแบบอ่อนเลยจ้ะ กินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บเนาะจ้ะ แกงแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะ ตำตะไคร้ตำพริกตำหอมแดง ตำแล้วก็ เอามาคั่ว เอามาคั่วใส่หน่อไม้ดองจ้ะ คั่วให้มันหอมแห้งๆก่อน แล้วทีเนี้ยฝนก็เลยเอาไก่ใส่ต่อ หอมขนาดจ้ะ คิดฮอดอีสานจ้ะ กินนำท่งไฮ่ท่งนานี่ โอ้ย แซ่บคักจ้ะ เบิ่งเหงื่อฝน ฮ้อนขนาดจ้ะ ตักข้าวอีกรอบจ้ะ แซ่บเนาะเมนูนี้ แกงหน่อไม้เด้อจ้ะอีกอย่างหนึ่งมักคักจ้ะ แต่ว่าแกงหน่อไม้นี่ต้องให้แม่แกงให้จ้ะแม่แกงแซ่บขนาดเลย แบบประมาณว่ากินอยู่ไสก็บ่แซ่บส่ำแม่แกง เบิ่งจากเหงื่อ แกงเฮาจะแล้วก็มากินเลย ฮ้อนก็ฮ้อน หิวข้าวเนาะ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน บ่ให้อ้วนได้จั่งใดกินข้าวหลายกะด้อ <laughs> นี่ล่ะจ้ะแนวมัก แต่แกงเองจ้ะแต่ถ้าเกิดแม่แกงนี่โอ้ยแซ่บกว่านี้จ้ะ อันนี้ก็ไข่แหน่อยู่จ้ะพอกินได้ ตอนแรกว่าจะบ่เบิด กินไปกินมาเบิดเสย แซ่บเนาะ โล่งคอขนาดจ้ะ คำสุดท้ายจ้ะ บาด แกงตับ หม้อหนึ่งพุ่นละจ้ะ แนวมักนี่จะกินเบิด สำหรับเมนูวันนี้นะจ๊ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ ร้อนๆเลยจ้ะ แกงแบบบ้านๆ อร่อยค่ะเมนูนี้ฝนชอบมากๆด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ฝนขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ